ครับมโนกนกกครับ วันนี้มาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ มารับศพคุณไม้หนึ่งก.กุนทีครับ จะเคลื่อนศพไปที่ วัดเสมียนนารีครับ มาดูบรรยากาศครับมีนักข่าวเยอะแยะ
ก็ไม่มีใครไปกันเลย ทำไมบ้านพวกหนูเรียกสบายสบายเลย เรียกสบายจนกิจงานเลยทีเนี้ย
ก็น่าจะเคลื่อนศพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างมีความรู้สึกยังไงวันนี้
เฉยๆค่ะ
เหรอ
ก็
มันหมายความว่าไงตอนนี้
ไม่รู้ก็คือ ไม่กลัวแล้วก็เฉยๆครับ
เหนื่อยนะ ก็มารับที่หนึ่งครับเดี๋ยวไปวัดเสมียนนารีกัน โลกมนุษย์ครับอย่างนี้ครับ
คนเราเกิดแก่เจ็บตายแหละ
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นครับ
แต่ใครทำเวรทำกรรมไว้มันก็
ครับ
รอรับมา
รอรับ
ฝากอะไรเจ็บๆสักหน่อยนะ
ไม่รู้จะฝากอะไรครับเพราะว่ากรรมมันกำลังตามสนอง ใครทำอะไรไว้ก็ได้แบบนั้นแหละครับ
ก็เศร้าใจครับ ประเทศชาติ ก็มารับครับมารับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ กับเหตุการณ์นี้ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่ มีความรู้สึกไงครับมาเนี่ย
ก็ มารับเพื่อนนะครับ
ครับ
คือเราต่อสู้ร่วมกันมานานไม้หนึ่งก็เป็นเพื่อนที่แสนดีคนหนึ่ง
ครับ
ง่ายๆ นิ่มๆ เงียบๆ ไม่โชงชาง
ก็เป็นนักคิดนักเขียนธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใช่ hardcore ใช่ครับใช่กวีอะฮะ กวีก็คือสุนทรีในการเขียนการพูด
ครับ
แต่ว่าไม่ได้แรงอะไรมาก แต่ว่าบางครั้ง อาจจะไม่ถูกชะตาใครบางคน
อืม
หรือไม่ก็อย่างที่พูด อาจจะเชือดไก่ให้ลิงดู
อืม
ว่ามึงอย่าหืออย่าอือกับกูนะ
อืม
มึงต้องอยู่ใต้ส้นตีน
ครับ
ขอโทษที่พูดคำหยาบ บางครั้งเราพูด ภาษา บ้านๆมั่งมันก็ดีนะฮะ
ครับ
วันนี้จะมารับเพื่อนไม้หนึ่งจากโรงพยาบาลตำรวจนิติเวชเอาไปไว้ที่วัดเสมียนนารี จะมีสวดอภิธรรมตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปแต่ว่ากำหนดการนี่ยังต้องดูอีกทีฟังผู้ใหญ่แล้วก็ฟังทางญาติว่าจะเอายังไงครับผม
อืม ครับ แล้วพี่มีความรู้สึกไงกับเหตุการณ์อย่างนี้พี่เมื่อไหร่มันจะจบ
คือจริงๆแล้วนะผมว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันต้องตั้งโต๊ะคุยกันนะฮะ
อืม
คุณก็แรงเขาก็แรงคือต่างจิตต่างใจถามว่าตอนนี้มันมีอยู่2กลุ่มคือกลุ่มกปปสกับกลุ่มนปชคือคนเสื้อแดง
อืม
ผมถามว่ามันเป็นประชาธิปไตยฮะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างอ่านได้แต่ถามว่าเราคนไทยด้วยกันหรือไม่
อืม อืม
ถ้าเราคนไทยด้วยกันเนี่ยผมว่าน่าจะคุยกันไม่ใช่ว่ากูไม่ชอบมึงแล้วกูต้องฆ่ามึงมึงไม่ชอบกูมึงต้องฆ่ากูมันไม่ใช่สงครามโลกแต่ละที่แต่ละทางตั้งแต่สมัยก่อนเขายังต้องนั่งโต๊ะคุยกันเลยครับ
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าทุกอย่างถ้าเรานั่งโต๊ะคุยกันผมว่าน่าจะจบได้ง่าย
จริงๆมันต้องจบด้วยการเจรจานะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม อืม
คุณอย่าลืมนะว่า คนไทยด้วยกันทั้งนั้นพี่น้องด้วยกันทั้งนั้นเราไม่สมควรที่ต้องมาฆ่ากันไม่พอใจกันก็มาคุยกันหรือไม่พอใจกันก็ไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมาเจอกันต่างคนต่างเดินไป
อืม อืม อืมอืม อืม
คุณก็เดินคุณไปเขาก็เดินเขาไปไม่ใช่ว่าเจอกันต้องมาฆ่ากันนี่คุณตั้งใจจะมาฆ่าเขาคุณต้องมาเฝ้าไว้ตลอดเวลาเพราะว่าคนคนนี้เขาออกจากร้านอาหารไปกับเพื่อนน่ะ
อืม อืม
เขาก็ไม่คิดว่าใครจะไปเล่นงานเขาคุณต้องจ้องเขามานานมาก
อืม อืม
แล้วดูในระยะของบาดแผลเนี่ยเขม่าวดินปืนเกาะเต็มเลยผมว่าน่าจะยิงในระยะประชันชิด
ครับ
แล้วผมคิดว่าคนที่ยิงเนี่ยเป็นมืออาชีพ
อืม
แต่เพื่อนๆคุยกันว่าน่าจะเป็นคนที่มีสีอันนี้เพื่อนๆพูดนะครับผมไม่ได้พูด
ครับ
ผมก็ฟังเพื่อนพูดมาอีกทีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ผมจะย้ำอยู่ตลอดก็คือเราคือคนไทยหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราคือคนไทยผมถามจริงๆว่าคุณยังฆ่ากันแบบนี้แล้วเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
เพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะเป็นศพสุดท้ายได้แล้วนะ
ครับ
ผู้ใหญ่น่าจะมาคุยกัน
อืม
อย่าให้ต้องมีสงครามกลางเมืองอย่างที่คนเขาลือกันเลยผมไม่อยากให้มันเห็นแบบนั้นตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยตกต่ำลงเยอะมากผมว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยหรือว่าไม่เกินคาดผมว่าดีไม่ดีจะมีถึงกับลบศูนย์ด้วยซ้ำไป
อืม อืม
ใช่ไหมครับอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยชาติอื่นก็ไปกันถึงไหนแล้วครับ
ครับ เอา
ของเรายังย่ำอยู่กับที่เลย
ฝากอะไรให้ประชาชนนิดหนึ่งพี่
ก็คือผมอยากให้เราหันหน้ามาคุยกัน อย่าไปยึดติดตัวบุคคลคุณมีอะไรคุณคุยกันดีฝ่า
อืม
ในหมู่บ้านคุณที่คุณต่างสีต่างฝ่ายคุณคุยกัน เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่กลุ่มเล็กๆก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะกระจายเป็นกลุ่มใหญ่ๆผมว่าเราน่าจะหันหน้าคุยกันถ้าเราเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ตอนนี้อาจจะสายไปนิดนึงอาจจะช้าไปนิดแต่ก็ยังดีที่เรายังเริ่มนับดีฝ่าเราไม่นับเลย
อืม อืม ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับพี่ก็เป็นข้อคิดดีจากพี่เทวินครับพี่ชายที่แสนดีของผมครับ
มาก
ก็ อุดมการณ์เดียวกันครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดครับกับประเทศนี้ มโนกนกกครับสวัสดีครับ